สวัสดีครับช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป แบ่งปันกันบูชาพระเครื่องอีกแล้วนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับพระสร้างขึ้นเมื่อวันที่5เมษายนปีพ.ศ. 2523เขาเรียกว่าเหรียญภปรนะครับด้านหลังเป็นตาภปรนะครับเหรียญภปรเนี่ย นะครับมีเล็กและใหญ่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เรามาดู สภาพพระกันดีกว่า เรามาดูที่จมูกก่อนนะอันดับแรกครับ นิดเดียวจริง แล้วดูผิวครับผิวพรรณวรรณะครับ สวยเดิมนะครับยังมี ผิวลุ้งๆอยู่ตามซอกตามพื้นเหรียญนะครับ ออกปีพ.ศ. 2523 นะครับ ปี 23 นะตอนนี้ก็ปีพ.ศ. 2568 แล้วนะครับก็ราวๆสัก65 ปีนะครับก็ ราวๆสัก40กว่านะครับ45 ปีนะพระอยู่ในสภาพนี้ถือว่านะครับรักษาพระได้ดีมากนะครับพระสวยเดิม พระสภาพสวยจริงนะครับ 98% เลยดูด้านหลังเหรียญครับมีโค้ดเต่าตรงนี้นะครับดูผิวพระสวยเดิมจริงๆนะครับ ห่วงเหิงยังอยู่ครบนะครับ พระทุกองค์นะครับช่องเราช่องเป้งโทนพระเครื่องเรา นิยมเล่นพระสวยพระผิวเดิมนะดูตัวตัด แท้ดูง่ายนะครับพร้อมรับประกันแท้ ส่งฟรีในประเทศไทยนะครับ สวยจริงเดิมจริงนะครับใครสนใจติดต่อมาเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างครับ